ที่สุดของเครื่องตัดหญ้าไร้สายต้องโอซูกะนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกคนนะครับ นี่นะครับโอซูกะตัวนี้นะครับเป็นรุ่น OCST-MS นะครับ ตัวนี้นะครับมอเตอร์ใหญ่พิเศษนะครับ แล้วก็ความแรงเนี่ยความแรงเยอะมากนะครับ กดตัดเนี่ยแบบปื๊ดปื๊ดเหมือนกับเครื่องตัดหญ้าเครื่องยนต์เลยครับ สุดยอดมากตัวนี้นะครับ นี่นะครับแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ 20 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับดูชิ้นงานครับ สวยจริงๆ นี่นะครับ สวยมากครับสวยมาก นี่นะครับ มอเตอร์เขานะครับเป็นขนาดใหญ่นะครับ ขนาด 775 นะครับ ซึ่งถ้าเป็น เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับ มอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์ขนาด 550 นะครับ ตัวนี้นะใหญ่นะครับ แล้วก็ให้ใบมา 3 ใบด้วยกันนะครับ ใบตัดที่ให้มาก็เป็นใบมะละกอขนาด 9 นิ้วทีเดียวนะครับ เกือบเท่าเครื่องตัดหญ้าที่เป็นเครื่องยนต์เลยนะครับเนี่ยนะครับใบขนาด 9 นิ้ว แล้วก็ให้ใบตัดวงเดือนนะครับ ที่เป็นของโอซูกะแท้มานะครับ ขนาด 8 นิ้วนะครับ ใบวงเดือนนะครับ แล้วก็มีใบตัดเอ็นมาอีก1ใบนะครับสำหรับ เล็มหญ้านะครับ แล้วก็ตัด หญ้าที่ติดกำแพงนะครับสำหรับใบตัดเอ็นนะครับ นี่นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวน้าบอลมาลองตัดให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับ ว่าตัวนี้นะครับใช้ดีแค่ไหนนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเจ้าล้อนี้ไว้ทำอะไรนะครับ เจ้าล้อนี้ก็คือไว้ตัดแนวตรงนะครับ นี่นะครับ ปรับมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ เข็นตัดไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เข็นตัดไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่านะครับ มันจะต้องใช้กับใบที่เป็นวงเดือนนะครับ เพราะว่าใบตัวนี้นะครับ ถ้าตัดแล้วมัน จะปั่นนะครับ มันจะปั่นพื้นนะครับ ต้องใช้กับใบวงเดือนที่ให้มานะครับนี่นะครับ จะลองดูนะครับ ให้หน่อยนะครับ ลองดูหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไว้ตัดนะครับ ให้ ในขอบพื้นนะครับ ให้ตรงนะครับหญ้าที่ล้นขอบพื้นออกมานะครับ เจ้าล้อนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอัปเกรดอีกหน่อยนึงอีกนะครับ ก็จะมีล้อนะครับ มีล้อนะตรงนี้นะครับ ใส่เข้าแล้วก็เราก็สามารถ เดินนะครับเข็นอย่างนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือออปชั่นเสริมนะครับ ตัวนั้นนะครับ ตัวล้อนะครับ ต้องซื้อเพิ่มนะครับ สำหรับเจ้าโอซูกะตัวนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,400 กว่าบาทนะครับ ซึ่งราคาไม่แพงเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับคุณภาพนะครับบอลคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นที่สุดของเครื่องตัดหญ้าไร้สายแล้วนะครับสำหรับเจ้าโอซูกะเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไม่ยากนะครับด้านล่างคลิปเดี๋ยวบอลติดลิงก์ไว้ให้นะครับเป็นลิงก์สั่งซื้อนะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันกับใบตัดวงเดือนนะครับตัดหญ้าหนาๆดูว่า จะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าโอซูกะนะครับ OCST-MS ครับตัวนี้นะครับน้าบอลก็เปลี่ยนใบมาแล้วนะครับ ใช้ใบวงเดือนนะครับทีนี้นะครับมาลองตัดหญ้าหนาๆกันดูบ้างนะครับอ่ะ ลองดูสินะครับว่า มันจะไหวหรือเปล่านะครับกับเครื่องตัดหญ้าโอซูกะนะครับตัดหญ้าสูงขนาดนี้นะครับหญ้าคานะครับลองดูกันครับ นี่นะครับสังเกตดูว่าการดีไซน์ออกแบบของเขาเนี่ยครับทำมาได้ดีมากนะครับการตัดเนี่ยนะครับทำให้แทบจะไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ แล้วก็ผู้หญิงนะครับผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถจะตัดใช้งานเจ้าเครื่องตัดหญ้า โอซูกะรุ่นนี้ได้อย่างสบายมากนะครับเพราะว่าน้ำหนักเบานะครับแล้วก็การดีไซน์นี่ลงตัวนะครับทำให้การจับเนี่ยถนัดมือนะครับ โอ้โห ถือว่าใช้ดีมากครับ โอ้โหเกินราคาครับเกินตัวครับเกินตัว คือมันตัดได้ไม่สะดุดเลยครับเนี่ยครับขนาดตัดหญ้าคาสูงๆเนี่ยนะครับดูสิครับนี่สูงเกือบถึงสูงถึงเอวน้าบอลเลยครับเนี่ยตัดได้สบายมากนะครับก็คือถ้าเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ เพื่อนๆสามารถซื้อไปใช้ได้แบบ มันก็ใช้ได้จริงๆครับท่านสุภาพสตรีก็ ซื้อมาใช้ได้นะครับนี่นะครับขนาดหญ้าขนาดนี้ก็ยังใช้ได้ถ้าเป็นหญ้าต่ำๆนี่โอ้โหไม่ต้องคิดมากเลยครับโอเคมากแล้วก็ ถ้าเกิดว่ากลัวแบตเตอรี่มันจะหมดก็อัปเกรดได้ครับซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่งก้อนหรือว่าจะเป็นแบตเตอรี่ของ หรือว่าอาจจะอัปเกรดเป็นแบตเตอรี่ของบล็อกไฟฟ้านะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็จะสามารถตัดได้นานขึ้นไปอีกนะครับ ก็โอเคนะครับสุดยอดมากแล้วก็เขาก็ยังมี ใบตัดอีกหนึ่งตัวนะครับที่น้าบอลไม่ได้ลงให้ดูก็คือเป็นใบตัดตัดด้วยเอ็นนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็นชุดจานตัดเอ็นนะครับ ตัด บริเวณสนามหญ้านะครับบริเวณ บ้านนะครับที่มี ติดขอบกำแพงติดกับขอบผนังบ้านนะครับก็ใช้ จานตัดเอ็นแบบนี้นะครับก็จะสะดวกนะครับหญ้าที่ไม่ยาวเกินไปนะครับ นี่นะครับแถมมาให้นะครับมีใบตัดแถมมาให้3ชิ้นนะครับเป็นใบตัดวงเดือนเนี่ยนะครับ ใบตัดวงเดือนแล้วก็เป็นใบมะละกอนะครับใบเหล็กใบมะละกอนะครับ9นิ้วเลยทีเดียวนะครับใบมะละกอส่วนตัวนี้นะครับขนาด8นิ้วนะครับนี่นะครับ ใช้ดีครับ มอเตอร์เนี่ยก็ขนาดใหญ่พิเศษนะครับ ใช้ไม่มีสะดุดเลยครับ นี่นะครับโอซูก้า ใช้ดีสวยงามมากนะครับ ชอบชอบชอบครับชอบ ก็ตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ อยากได้มาครอบครอง อยากได้มาไว้ใช้นะครับ ก็ด้านล่างคลิปนะครับน้าบอลติดลิงก์ไว้ให้นะครับ เข้าไปดูลิงก์สั่งซื้อได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,000 ต้นๆนะครับ ราคาไม่สูงนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ นี่นะครับ นี่ครับผลงานของเจ้า โอซูกะนะครับ เครื่องตัดหญ้าอิตาลีนะครับ สามารถใช้ตัดในร่องแตงครับ นี่คือผลงานทั้งหมดของเจ้าโอซูกะนะครับที่